ที่ร้านเราไม่ได้ทำเหมือนที่คนอื่นเขาทำแต่เราทำเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดครับ เนี่ยช่างและผู้ช่วย เริ่มจากช่าง เคยตัดผมมาแล้วนะครับ จะปีหนึ่งแล้วพอได้มาลองแบบทำของที่ร้านดู รู้สึกว่ามันเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ค่อนข้างแตกต่างเหมือนไม่ได้ตัดเยอะ แต่ว่ารายละเอียดเยอะขึ้นทำให้ผมดู smooth ขึ้น ดูพลิ้วขึ้น
ใดผมเป็นไงบ้าง
เมื่อก่อนก็ไดแบบ มันก็งุ้มตลอด
งุ้มหมายความว่างุ้มอย่างนี้ แต่ที่ร้านเราจะเน้นที่ปลายพลิ้ว ต่อให้ไม่ดัดผมก็จะได้ปลายที่ผิว อันเนี้ยเราฉีดสเปรย์ไหม
ไม่ได้ฉีด
ไม่ได้ฉีดเลย ในภาพทุกภาพลูกค้าไม่ได้ฉีดสเปรย์เลย มันอยู่ที่การไดผม ผู้ช่วยเป็นไงบ้าง ไดผมนี่ยากไหม
มากค่ะ คือส่วนมากใดแล้วมันจะมันจะรู้มันจะมี step เหมือนเอ่อพื้นฐานในการใดคือปลายมันจะงุ้มอย่างเดียว แต่ถ้าไดให้ปลายผิวอะมันจะมีมันจะมีเทคนิคหลายอย่างค่อนข้างละเอียดมากค่ะ
ที่เราเคยเรียนมาใช่ไหมเนี่ยเรียนมาก็อย่างนี้แล้วก็ลงลงลงมามา
ใช่ งม
แล้วพอผลลัพธ์ที่ได้ก็คือแบบงุ้มเลย
งม
ลูกค้าไม่ได้อยากได้อย่างนั้น เขาอยากได้ปลายผิว เพราะว่ามันดูเป็นธรรมชาติ และดูเหมือนดัดผม แต่ไม่ได้ดัดผม